ตำบลสลุยนี่โดนเต็มๆเลยนะคะ ชาวบ้านนี่แทบจะไม่มีอะไรกินเลยนะคะ นอกจากกล้วยเล็บมือนาง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินตนาหิตเสมียน ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้าง ตั้งอยู่ที่ สองห้าหก หมู่สาม ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ จุดเริ่มต้นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านพ่อตาหินช้างนี้นะคะ ที่ได้ตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่มีแรงบันดาลใจอะไรนะคะ เนื่องจากพายุเกค่ะ ตอนนั้นนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำบลสลุยนี่โดนเต็มๆเลยนะคะ ชาวบ้านนี่แทบจะไม่มีอะไรกินเลยนะคะ นอกจากกล้วยเล็บมือนาง ที่จะให้ผลผลิตเร็วที่สุด แล้วทีนี้ก็พูดง่ายๆว่าชาวบ้านเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรกัน ก็เลยได้ออกมาขายของที่หน้าศาลพ่อตาหินช้าง ก็เล็งเห็นว่ากล้วยเล็บมือนางของเราเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์เด่นผลิตภัณฑ์ดีของจังหวัดชุมพร ก็ได้ออกมาขายต่างคนก็ต่างขายนะคะ ตอนแรก แล้วอยู่มาอยู่มาก็มีทางเกษตรตำบลนะคะ ได้มารวบรวมเพื่อตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มนะคะ จากนั้นมาก็ได้ตั้งเป็นกลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ และได้มีการ พัฒนาเรื่อยมา ตอนแรกนะคะ ทางกลุ่มแม่บ้านก็มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบ ราย เราก็ลงหุ้นกันคนละ สองร้อย บาท เพื่อร่วมทุน ก็เล็งเห็นว่าตรงนี้นะคะ ตำบลสลุย มีศาลพ่อตาหินช้างที่เป็นทุนทางสังคม อันนี้เราก็ดีกว่าที่ตรงอื่นๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันเป็นจุดผ่านของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ทำยังไงเราทำให้ให้ได้เป็นกลุ่มแล้วก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตอน ตอนนั้นที่ทำอันแรกก็คือเป็นกล้วยเล็บมือนางเนี้ยค่ะ ภายหลังต่อมาก็ได้นำสินค้าของกลุ่มไปจดทะเบียนของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเป็นสินค้าOTOPค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้างกันนะคะ มีหลายผลิตภัณฑ์ค่ะ ตัวแรกนะคะก็เป็นกล้วยเล็บมือนางอบแห้งนะคะ ต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีกล้วยชุบแป้งทอดค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นกล้วยทอด กรอบหวานเค็มค่ะ อันนี้คือผลิตจากกล้วยดิบๆเลยนะคะ ใครสนใจสินค้านะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สาม สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ค่ะ แล้วมีชื่อเพจคือชื่อร้านจินตนานะคะ ถ้าสมมุติว่าใครจะมาทางใต้นะคะ คือทางนี้มันต้องเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้งขาขึ้นและก็ขาล่องนะคะ ขาล่องก็ก็จะมาแวะได้ที่กลุ่มเลยนะคะ จะอยู่ระหว่างกิโลเมตรที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ค่ะ แล้วทางขาขึ้นนะคะ ก็จะเลยศาลพ่อตามานิดนึงค่ะ ที่ชื่อว่าร้านจินตนาค่ะ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของเราด้วยนะคะ